โชคชะตาราศีมกรประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมดาวจร เสาร์ตนุเศษเจ้าเรือนกดุมภะ จรเข้ามีน สหัชชะ ชาวมกรยังคงอยู่ในช่วงพูดน้อย แต่ทุกคำมีน้ำหนัก ต้องรับผิดชอบเรื่องญาติพี่น้อง เอกสาร สัญญา หรือการเดินทางใกล้ๆที่เป็นภาระยาว อังคารเจ้าเรือนอริกัมมะ จรเข้าตุลกัมมะ จน ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ก่อนย้ายเข้าพิจิกลาภะ งานร้อนแรงมีทั้งโอกาสและความขัดแย้ง ปลายเดือนเพื่อนเครือข่ายหนุนเต็มที่ พฤหัสเจ้าเรือนปุตตะวินาศจรเข้าพฤษภปุตตะ รักลูกครีเอทีฟเด่น มีโชคจากต่างแดนแต่ค่าใช้จ่ายสูง อาทิตย์พุธศุกร์โคจรในตุลกัมมะ งานเป็นศูนย์กลาง มีทั้งคนเห็นค่าและคนจับผิด วิเคราะห์ สิบสองภพหนึ่งภพ ตนุ ลัคนา ตัวตน เสาตนุ เศษจรเข้าสหัชชะ ชาวมกรดูนิ่งๆ พูดน้อยแต่จริงจัง ภาพลักษณ์มืออาชีพ สองภพกระดุมพระการเงิน กุมคือกระดุมพระ เสาเป็นเจ้าเรือน จรเข้าสหัชชะ การเงินได้จากการสื่อสารงานเขียนงานสอน แต่กว่าจะได้เงินต้องเหนื่อย สาม ภพสหัชชะการสื่อสารญาติ มีนคือสหัชชะ เสาจรตรงนี้ การสื่อสารช้า หนักแต่มั่นคง ต้องทนต่อการเจรจาที่ไม่ง่าย สี่ ภพพันธุบ้านครอบครัว เมษคือพันธุอังคารเป็นเจ้าเรือน ตอนนี้อังคารจรเข้ากัมมะ ภาระงานแย่งเวลากับครอบครัวต้อง balance ห้า ภพปุตตะ ลูก ความรัก ครีเอทีฟ พฤษภคือปุตตะ พฤหัสจรตรงนี้ โชคเรื่องลูก รัก ครีเอทีฟ แต่ใช้เงินมาก ความรักดูหรูหรา หก ภพอริ ศัตรู สุขภาพ มิถุนคืออริ พุธเป็นเจ้าเรือน ตอนนี้พุธจรเข้ากัมมะ ศัตรูมาจากงาน สุขภาพเหนื่อยจากภาระงาน ต้องพักผ่อน เจ็ด ภพปัตตนิ คู่ครอง หุ้นส่วน กรกฎคือปัตตนิ จันทร์เป็นเจ้าเรือน ความรักผันผวนตามอารมณ์คู่ครอง หุ้นส่วนเอาแน่ไม่ได้ ต้องใช้ความเข้าใจ แปด ภพมรณะ การเปลี่ยนแปลง หนี้สิน สิงห์คือมรณะ ศุกร์เป็นเจ้าเรือน ตอนนี้ศุกร์จรเข้ากัมมะ หนี้สิน การลงทุน ความสัมพันธ์ลับถูกผูกกับงาน เก้า ภพสุภะ การศึกษาต่างประเทศ กันคือสุภะ พุธเป็นเจ้าเรือน ตอนนี้พุธจรเข้ากัมมะ โอกาสเรียน ต่างแดน ผูกกับงาน สิบ ภพกัมมะ การงาน ตุลคือกัมมะ ดาวแน่น อังคารบ่งอาทิตย์บ่งพุธบ่งศุกร์ทยอยเข้ามา งานแรงทั้งบวกและลบ ชาวมกรโดดเด่นมาก แต่ขัดแย้งก็แรง สิบเอ็ด ภพลาภะเพื่อนเครือข่าย พิจิกคือภพลาภะ ปลายเดือนอังคารเข้าพิจิก เพื่อนหนุนแต่ต้องระวังการขัดแย้งแรงในกลุ่ม สิบสอง ภพวินาศสิ่งลับต่างแดน ธนูคือวินาศพฤหัสเป็นเจ้าเรือน ตอนนี้พฤหัสจรเข้าปุตตะ เรื่องลับกลายเป็นเรื่องรักครีเอทีฟหรือเกี่ยวกับลูก สรุปแนวโน้มเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีและลัคนาราศีมกร การงาน ดาวแน่นกัมมะ งานเด่นสุดๆ แต่เจอคู่แข่งแรง ต้องคุมสติ การเงิน มาช้าแต่ได้แน่ รายจ่ายเยอะเรื่องรัก ลูก ครีเอทีฟ ความรัก รักหวือหวา มีโชค แต่ค่าใช้จ่ายสูง คู่ครองเอาแน่ยาก สุขภาพ เหนื่อยจากงาน เครียดสะสม ต้องดูแลร่างกาย อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ แล้วกดติดตามไว้เลยครับ เพราะทุกครั้งที่เรามีข่าวสารดีๆ หรือคอนเทนต์ใหม่ๆ คุณจะได้รับชมเป็นคนแรก